ทำยังไงดีเมื่อกักตัวครบ สิบ วันแล้ว มาตรวจ ATK ก็ยังขึ้น สอง ขีดจางๆ คำถามนี้ครับหลายคนก็ถามบ่อยมากๆ บางคนนั้นหลังจากการติดเชื้อโควิด แล้วก็ตรวจ ATK ทุกวันว่าลุ้นกันว่าเมื่อไหร่จะเหลือแค่ขีดเดียว ก็ไม่มี แต่ว่าอาการก็ยังสบายดีอยู่ ตอบกันง่ายๆครับสำหรับคำถามนี้ก็คือ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องกังวลว่าจะยังไม่หาย ไม่ต้องกังวลว่าจะแพร่เชื้อ แล้วก็ไม่ต้องกักตัวเพิ่มจนกว่าจะขีดเดียว ไม่มีอาการแล้วคุณคุณก็จะสบายดี กักตัวครบ สิบ วันก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ เน้นระยะห่าง ดี เอ็ม เอช ที ที และก็จะมีภูมิคุ้มกันสูง สาม เดือน คือไม่ต้องตรวจทั้ง ATK หรือ พี ซี อาร์ ซ้ำ เพราะบวกได้อย่างแน่นอน แต่ว่ามันจะเป็นซากไวรัส ไม่ใช่ไวรัสมีชีวิต อธิบายคำตอบ ตอบเป็นได้สองข้อดังนี้นะครับ ก็คือข้อหนึ่ง ถ้าครบ สิบ วันนั้น ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันในสังคมได้เลย ไม่ต้องตรวจซ้ำ ในกลุ่มคนไข้สีเขียวนั้น ในกลุ่มที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยก็คือใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ เพราะว่าการที่ ATK ที่ยังเป็นบวกนั้นก็คือไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกถึงว่าไวรัสมีชีวิตเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไวรัสตายเรียบหมดแล้วหลังจากป่วย ห้า วัน ร่างกายของเรานั้นจะมีระบบภูมิคุ้มกันในการกำจัด ที่ยังเป็นบวกก็คือจะเป็นเพียงมีแอนติเจนที่หลงเหลืออยู่หรือว่ายังมีซากไวรัสเหลืออยู่เท่านั้น ข้อที่สองก็คือยกเว้นคนไข้ที่มีกลุ่มสีแดง แล้วก็คนไข้ที่มีอาการหนัก เช่นคนที่เป็นปอดอักเสบ อันนี้จะต้องได้ยาสเตียรอยด์หรือภูมิคุ้มกันต่ำ เช่นการกินยากดภูมิคุ้มกัน มะเร็ง อันนี้ก็จะต้องกักตัว ยี่สิบ วัน เพราะร่างกายนั้นใช้เวลาในการกำจัดนานกว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันปกติ สรุปแล้วก็คือคนที่ภูมิคุ้มกันปกติ ครบ สิบ วันนั้นไม่ต้องตรวจซ้ำ เปลืองเงิน แล้วก็มาเครียดกันเปล่าๆ ครบ สิบ วันแล้วก็กลับมาในสังคมได้ตามปกติ ในคนที่ภูมิคุ้มกันปกติและ ยี่สิบ วันนะครับ สำหรับผู้ป่วยรุนแรงหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากเพจ Infectionist Infectious ง่ายนิดเดียว